สาวเพ็ญนภามาและจ้า มาเด้อพี่น้องมาเบิ่งวิถีชีวิตอีสานบ้านนอกเฮาเด้อจ้า
ปลามีปลาโต
ปลา ปลามีบ่มาลุ้นกันเด้อจ้าเด้อหากับข้าวแลงก่อนนี่ โอ้บ่อนอยู่เด้อนี่บ่อนอยู่เด้อนี่ เป็นสาบ้านเฮาเองเด้อจ้าหากับข้าวยามมื้อแลง เบิ่งเด้อสิหมานบ่นี่ มาลุ้นกันจ้ามาลุ้นกันเด้อ มือแหระดับตำนาน ดินบ่ดินบ่ โอ้โอ้ส่งส่งส่งสิได้ เอามาปิ่งแรงอยู่จ้ะพี่น้องมึงเด้อผุนปาดพุ่นน่ะ เบิ่งเด้อบู๊ยยกโซ่แน่พะยดาว งามงามงามบูมีแต่ตัวงามๆเลยจ้ะเบิ่งเด้อพุ่นน่ะ มามาเอามาเอามาใส่คู่เฮาบัดนี้ โอ้ยเบิ่งเด้อพี่น้องเอ้ย
กบ
หากินหาอยู่หากินในบ้านนอกเฮานี่ล่ะมีฮอดกบบานที่นี่
ปลาซีที่วะ
ปาดกบเหลืองอุยหุย
ถุงขึ้นไปเด้
ปลาตะเพียนแน่นอนนี่
เออผมมันออกจากบ่อน่ะ
สาเฮาเลี้ยงเองเด้อจ้ะมีปลาตะเพียน
ปลาเค็งใหญ่ก็มี
อืมปลาเข็งซีพีปลาหมอซีพีแล้วก็
ปลาหมอ
ปลา
กบจอยตัวหนึ่ง
<laughs> ปลานิ่นเด้อจ้ะกบก็จักมาแต่ไสบุล่ะ
กบจอยตัวหนึ่งเอาไปตั้งแต่ทายส่งไปอีป่าเบิ่งนี่ตลาด
เบิ่งเด้อเบิ่ง อู้แต่แต่
มึงส่งไปเบิ่งนี่เด้อเห็นส่งไปอีป่าเบิ่ง
งามคัก เด้อพี่น้องเอ้ยคุยกรุงเทพกรุงไทยก็ได้นี่อีสานบ้านนอกเฮานี่ล่ะค่ะ
เป็นดิน
หากินง่ายๆ
ดินไว้
อืม ไผแผ่นดินไหวก็เป็นกำลังใจให้เด้อ บ้านเฮาบ่อึดแนวกิน
โอ้โจะ มันออกจากบ่อน่ะนี่ปลาตะเพียนน่ะออกจากบ่อหน่อย กบปล่อยมันเนี่ยมันจอยโพดมันโต
ปลางามๆเอาไปปิ้งเอียบแกงเนาะพี่น้องเนาะตำแจ่ว
ตำบักหุ่งบ่
ตำแจ่วตำบักหุ่งใส่นี่เว้ย
โอ้
เข้ากันดีคัก พุ่นน่ะ
ไข่ไข่
ปนหม้อไว้พุ่น
งาม
เออปน
เออเอาไว้ถ้าป่นโลดนะเอาไว้ถ้าป่น
ที่สวน
เหลืองเออเหือดีคักพุ่น
จอย
มันใหญ่อีกคนเป็นหยัง
มันสิหนีแล้ว
วันนี้ปล่อย
เอาบ่หนีก็อยู่นี่เอาปล่อย
ต้นมันเนี่ยมันยังจอยจอย กบหน่อยตัวกับขาตัวเดียว
อู้ตัวนี้งามคัก
มันออกจากบ่อหน่อยมันมาอยู่บ่อใหญ่
หมานหมานอยู่จ้าที่แรกว่าแต่สิบ่หมาน
ที่ได้ได้สองตัว
กะลุ่นกันอยู่ น้ำน้ำเริ่มขอดเด้อค่ะก็เลย ลองเอาแหมาหว่านเบิง ผันหมานตัวล่ะ
เอาตัวนี้ปล่อยมันซะเนาะหน่อยๆวานวานอีกอยู่
หว่านอีกอยู่บ่นี่ บู๊เบิ่งแน่ล่ะ
โอ้ยจ้ะ
ปลาเลี้ยงบ่ทันได้โดนปานใดเด้อค่ะนี่
ยังบ่ได้
เลี้ยงบ่ทันได้โดนเลี้ยงตามธรรมชาติบ่ได้ให้อาหารมากมาย ให้แต่กินดินกินหญ้าไปนี่ติค่ะ อืมกำลังได้ปีหนึงนี่ล่ะค่ะนี่เด้ออยากยามใดก็ซ้ำตลาดสดเนาะพี่น้องเนาะเบิ่ง อยากยามใดเฮาก็ถือแต่แหออกมากับถังมาใส่ ซ้ำนี่ก็ได้กินละจ้า
นี่มันไข่บ่นี่เนี่ย